เขาชอบบอกว่าเนี่ยยังเด็กอยู่เลยไม่เห็นมีเหตุผลตรงไหนเวลาที่เราเถียงกับเขาหรือว่าคุยพยายามอธิบายเหตุผลอะไรเงี้ยเขาจะแบบยังเด็กอยู่เลยอ่ะแบบเธอไม่มีเหตุผลเพราะเธอยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
ผมเคยมีครูคนหนึ่งที่แบบว่าสอนผมแล้วแบบบอกว่าให้หาความรู้แค่ในหนังสือแต่ผมอ่านไปแล้วแล้วผมมองว่าความรู้ในหนังสือมันดูแบบอยู่แค่นั้นอะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กหลังห้องในความหมายผู้ใหญ่ ก็เขาน่าจะคิดว่าเป็นการที่เด็กที่ไม่ค่อยเรียนไปรวมตัวกันอยู่ข้างหลัง
หนูเป็นคนที่อยากเปลี่ยนแปลง หนูพยายามที่จะเข้ามาพิสูจน์ตรงนี้ว่ามันไม่จริงที่แบบคนความคิดสมัยก่อนที่ว่าเรียนอาชีวะไม่ดีหรือเรียนสายอาชีพไม่ดีเหมือนแต่ก่อนที่แบบตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากเข้ามาพิสูจน์เพื่อให้ทุกคนแบบเปิดมุมมองว่ามันไม่ใช่แล้ว มันเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองว่าเด็กบางกลุ่มไม่มีอนาคตไม่ได้มองถึงอนาคต แต่หนูเชื่อว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปแบบว่าเฮ้ยยูดูไม่มีเป้าหมายเลยอะเพราะว่าเป้าหมายของยูคืออะไรอะมันมีอะไรใหม่ๆที่ผู้ใหญ่ควรจะเปิดรับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอ๋อความสำเร็จแบบนี้ก็มีเหมือนกันเป็นแบบใหม่ที่ผู้ใหญ่ควรจะเข้าใจแล้วก็ยอมรับค่ะ
I think every adult should be confident and should be able to share their thoughts and knowledge to the younger generation so we can learn from their mistakes and improve further when we become leaders of the next generation.
เขาอาจจะแบบกำหนดความคิดไว้เท่านี้แต่ว่าเด็กอ่ะเขาอาจจะมีความคิดที่แบบมากมาย ซึ่งผู้ใหญ่อ่ะก็ควรจะรับฟังความคิดเห็นของเด็กที่มันแตกต่างตรงนี้ด้วยครับ
ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบคิดว่ามันหมดยุคไปแล้วแบบต่างประเทศเขายังใส่ชุดอะไรไปก็ได้เลย สมมุติว่าผมชอบเรียนชีวะแล้วคือผมใส่ชุดเรียน แต่พอผมเปลี่ยนชุดใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าใส่ชุดนอนผมก็ยังชอบเรียนชีวะ
โดไม่ชอบผู้ใหญ่ที่ชอบเปรียบเทียบค่ะ คนแต่ละคนมีคุณค่าในตัวเองต่างกันค่ะก็เลยคิดว่าเราไม่ควรจะไปเปรียบเทียบว่าอ้าวเนี่ยคนนี้ยังทำได้เลยทำไมทำไม่ได้ล่ะอ้าวดูคนนั้นสิเขายังทำได้เลย คือแต่ละคนมีความสามารถและทัศนคติแบบต่างกันนะคะหนูก็เลยคิดว่าไม่ชอบผู้ใหญ่แนวนี้ที่สุด
เป็นคนที่ไม่ชอบผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเข้าไปสัมผัสสิ่งเหล่านั้นแล้วแบบมาตัดสินจากแค่สิ่งที่คุณฟัง เด็กทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกัน คุณไม่ควรที่แบบว่ามันควรที่จะเป็นแบบนี้ สมมติว่าลูกชอบเรียนศิลปะ แต่พ่อแม่บอกว่าแบบไม่ลูกควรที่จะเรียนสายวิทย์คณิต
หนูอยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันรู้ ทุกๆคนน่ะโตได้ในทุกๆวันทุกๆเหตุการณ์ทุกๆคนที่เราเจอทำให้เราโตขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้และการเติบโตไม่มีวันหยุดเลย เพราะว่าเราเจอสังคมใหม่ๆเจอคนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา หนูไม่อยากจะแบบบอกลูกหลานว่าแบบอ๋ออันนี้แม่เจอมาแล้วแม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่อยากให้เขาลองออกไปเจอเองมากกว่า
ไม่เป็นผู้ใหญ่ที่คอยตีกรอบให้เด็ก วางแผนทุกอย่างให้กับเด็กว่าแบบนี้แบบนี้คือถูกแบบนี้แบบนี้คือผิดครับ ให้เด็กได้ลองผิดลองถูกของตัวเองโดยที่เราอาจจะคอยเตือนหรือว่าคอยให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆ
I don't want to grow up to be an adult who doesn't understand change, because the time that I grew up in, of course, in the future there will be changes that I have to accept. I don't want to grow up to be an adult who doesn't accept that. We have to change according to time, and in order to survive, we have to accept the truth.
พลังพิเศษที่ผมอยากมีก็คือการมองและเข้าใจคนอื่น ผมอยากเข้าใจคนอื่นมากขึ้น บางคนเขามีปัญหาหนึ่งอะแล้วเขาพูดอีกอย่างหนึ่งเพียงเพราะเขาคิดว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจปัญหานั้นที่เขาต้องการจะสื่อ
อยากมีมือวิเศษค่ะที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เด็กบางคนอยากได้แล้วไม่ได้อย่างเช่นแบบอยากได้รับการพัฒนาแต่ว่าไม่มีโอกาสเหล่านั้นแล้วก็สมมติว่าเด็กที่ต้องการที่จะให้พ่อแม่รับฟังอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากมีมือวิเศษที่แบบทำให้ mindset ของพ่อแม่เขาเปิดขึ้นมา
ถ้ามีพลังวิเศษอยากจะให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นค่ะ ทุกคนมีศักยภาพแล้วก็มีคุณค่ามีความสามารถในตัวเอง อยากจะให้ทุกคนเอามันออกมาใช้ประโยชน์ แล้วก็เอามันออกมาเปล่งประกาย มันก็จะทำให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในสังคมนี้ค่ะ